สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรโฟกัส
วันนี้นะทุกคนพวกเราจะมาแกะกล่องสุ่มกัน
และกล่องสุ่มที่เราจะเปิดวันนี้นะเราบอกเลยนะว่าเราเนี่ยไม่เคยเปิดเลยนะครับทุกคนครับ
ใช่ค่ะทุกคน
นอกจากจะเป็นกล่องสุ่มกล่องเล็กอันเนี้ยนะครับทุกคน
นี่
อันนี้
นี่นี่นะทุกคน อ่านี่เป็นกล่องเล็กนะทุกคนแต่วันนี้เราจะมาแกะบล็อกใหญ่กันนั่นเองทุกคน
ของจริงของจัง
ใช่ค่ะทุกคนนี้นะคะ ก็จะเป็นบล็อกแบบว่าเป็ดนะทุกคนได้มาเป็นแบบ v2 นั่นเองทุกคน
พิมพ์ว่าหลายๆคนน่ะน่าจะชอบเพราะมันน่ารัก นี่กัดดูดูดีว่ากัดชอบตัวไหน
ซึ่งโฟกัสอยากให้ทุกคนมีอยู่สองตัวนะคะก็คือจะเป็นตัวนี้ตัวนี้นะคะถือหมอนพี่เฟียได้ตัวไหน
พิมพ์อยากได้ตัวนี้ก่อนนี่
อ่าแล้วก็
นี่
ตัวใหญ่เลยนี้นะคะจะเป็นดอกไม้นะทุกคนซึ่งในนี้นะคะมี secret นั่นเองทุกคน
มี secret เหรอ
มี secret นะทุกคน secret ก็จะเป็นตัวนี้เลย
หมายถึงว่าในกล่องนี้มี secret เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะมีนะทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะทุกคนแบบเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเสียนาฬิกานะทุกคนเราได้มาทั้งหมดหกกล่องซึ่งแน่นอนว่านี้ต้องมี
อ๋อ โอเค อ่ะ
secret หนึ่งตัวนะคะ
ครับผม
อ่า
มา
มา
แกะกันเลย
โฟกัสแกะกันเลยใช่ไหมเอาเป็นกล่องกล่องนี้แล้วกันกล่องกลาง
ได้
มาแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มแกะกันเลยนะคะตอนนี้ก็แกะได้แล้วเรียบร้อยมา
เฮ้ย
อุ้ย
มาอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าวมาอย่างนี้เลยเหรอเห็นแล้วอ๋อเป็น prop นี่เป็น prop
เฮ้ยอะไรอ๋อนี่ไงนี่ไง
อ๋อ ใช่ตัวนี้ตัวนี้ แต่น่ารักเหมือนกันทุกคนเราได้เป็นหมวกมาแล้วก็ได้เป็นแมวมานะนี้เป็นแมวโอ้ยแมวน่ารักอะแล้วก็มีหมวกนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูตัวเป็ดกันดีกว่า
แล้วมันจะถือแมวยังไงอะ
ฮะ
ไม่ถือแมวยังไงอะไม่เห็นในรูปมันถือแมวอะลองดูดิ
นั่นดิเดี๋ยวเรามาดูกัน ปึ๊บ อุ้ย
อ๋อมันมาแบบว่า แบบเขาเรียกว่าไม่มีอะไรเลยอย่างนี้ใช่ไหม
น่ารักอะเดี๋ยวเรามาใส่หมวกให้น้องกันดีกว่า
นี่แบบไม่ได้แต่งตัวอะไรอะไรมาเลยนะครับเนี่ยให้เราแบบแต่งตัวโดยเฉพาะเลยนะ
ใช่ค่ะทุกคน อันนี้ปะ
เออเออเดี๋ยวไม่นานทุกคนแป๊บนึงกำลังประกอบอยู่
เอ๊บเอ๊บเอ๊บอย่างงี้อ่ะ
เหมือนนักบินเลยแต่ไม่ใช่นะ
ให้น้องแล้วกันนี่แบบนี้เลยเฮ้ยน่ารักอ่ะ ถือไว้ถือไว้ถือไว้ แล้วก็มีการ์ดด้วยนะทุกคนการ์ดก็จะเป็นแบบนี้เลย โอเคนี่นะคะทุกคนก็เป็นตัวแรกเฮ้ยน่ารักอ่ะ
โอเคจับไม่ได้
ให้น้องนอนกับนี่เออโอเคพี่ฟิวต่อเลย
มา กล่องนี้นะครับที่ฟิล์มหยิบมาเดี๋ยวดูนะครับ
เอ้า เห็นแล้ว
ของกัดปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยหัวใจของโฟกัสนี่ดิก็จะได้อันนี้
อ๋อแล้วก็ secret ทุกคนเป็นตัวนี้เว้ย
นี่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 
ไหนดูซิแกะออกมาแกะออกมา
นี่นะครับเป็นอย่างนี้นี่คนดูดูอีกทีดูอีกทีดูอีกทีนี่นี่นี่ดูอีกทีดูอีกที นี
อี่ ก็เจ๋งโอ้ยขอดูการ์ดหน่อย
เออแกะเลยนะ หนึ่ง สอง ฮึบ
อุ้ยหน้าดำ
อ๋อมันมันโล่งมันโล่งอยู่แล้วเอ้ย
เป็นอะไรป่ะ
มันไม่ได้แต่งอะไรมาอยู่แล้วนะครับทุกคน
โอ้ยน่ารักอ่ะ
อ่ะ นี่ อุ้ยมันคืออะไรอะ
โทรศัพท์
สอบแบบเงี้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
โอเค
เออใช
วิลองใส่ดูก่อนนะโฟกัส
่ อ่ะใส่ใส่
ใส่ยังไงเขาใส่อย่างนี้ใช่แต่มันต้องเอียงอะนะ
ใส่ใส่ ใส่ให้เหมือนเลยได้นะ
อ่ะ
เอียงเอียง
เฮ้ยใส่ยากอะเนี่ย
ปึ๊บ
แต่เราช่วยกันสองพลังรวมน้ำใจ
ปึ๊บ อ่านี่ก็จะแบบนี้
เออไม่เห็นหน้าเลย
ไม่ใช่
ไม่เห็นหน้าเลย
อันนี้ป่ะ
อ่ะหลวมๆหน่อยถ้าไม่เห็นหัวใจมันเอียงๆกันนะ จีเอียงได้ไหม
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันวางอันนี้ อย่างนี้เหรอ
นี่เอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
นี
เฮ้ยอย่างสวยอ่ะ
่ น่ารักอะตัวเนี้ย
จริงเหมือนการ์ดเขาจะเอาไปเช็คของแท้ด้วยนะ
ใช่ค่ะทุกคนโอเควางเลยต่อไปตัวต่อไปนะ
นี่ น่ารักมาก อะไรกัน
แบบไม่เห็นพ็อปเห็นอะไรก็ได้อันเนาะอันหนึ่ง สองสาม เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
ตัวนี้ไม่อยากได้อะ
อ๋อได้ตัวที่พี่อยากได้
โอ้ทำไมโฟกัสได้ตัวนี้ไม่อยากได้
พิมก็ได้กับตัวที่โฟกัสอยากได้
ใช่ทุกคนนี่
นี่สับกันนะครับทุกคน
มามามา
ไอ้ผมแกะนี้ให้ได้ไหม
ได้ได้ได้
เพราะว่า เพราะว่าเขา
นี่นะคะอุ้ยเป็ดตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย แล้วก็มีแว่นดำน้ำมาให้นะคะ
นี่เอ้ยผมอยากรู้ว่าตาเหมือนกันไหม
เหมือนน่าจะไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนใช่ไหม
อันนี้จะเป็น
เนี่ย
เป็นยังไงอันนี้จะเป็นตาตกๆอะทุกคนเห็นไหม
อืมอืมอืมตาจะไม่เหมือนกัน
เออเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตาแบบไปทางนี้
โอเคเข้าใจ
โอเคมาเดี๋ยวมาใส่
ได้เลย แค่ใส่หัวเฉยๆนะโฟกัส
ใส่หัวใช่ไหม
ใช่ใช่ใส่แว่นไม่ได้ เป็ดน่าจะว่ายน้ำมา
อุ้ยน่ารักอะ
โคตรเท
น่ารัก่จัดนะคะนี
เป็ดดูขี้เหวี่ยงจัดเลยทุกคน
่
มาอันต่อไปนะครับของผมนะ
มาดูจะไหน
กระโปรงเบ้า
อ๋อ
อ๋อ
กระโปรงมาเป็นตัวบัลเล่หรือเปล่า
โอ้ย ไม่คุ้นเลยนะเมื่อกี้อ่ะกัดแกะอันนี้ให้หน่อย
อ่ามาเดี๋ยวกันแชร์ให้นะคะเป็นตัวเป็นมาดูว่าเราจะได้ตาแบบไหนเราได้ตาแบบแบ๊วๆบ้างอะ
กัดแกะตัวให้หน่อย โอ้โหได้ตัวนี้จริงด้วย ตกใจนะนะว่า secret จะแตกซะแล้วอะครับผม secret คือตัวอะไรกัน
เหมือนจะเป็นตัวไม่รู้ทุกคน
อยากได้ตัวหน้ากล่องอ่ะโฟกัส
ว้าย น่ารักตัวไหนตัวเนี้ยนะ
เออ
อย่างนี้นะคะทุกคนเป็ดจะเป็นอย่างนี้ใส่เลยใส่กระโปรง
ได้เลยนี่ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่กระโปรงไม่ใช่กระโปรงนี่อย่างนี้อย่างนี้
นี่ โอเค
นะคะทุกคนกระโปรงก็จะใส่อย่างนี้นะ
อันเนี้ย
ดูหน้าเขาสิ แล้วอันนี้เหมือนจะใส่แบบ
ที่คาดหัว
นี่
อืมจัดนิดนึง
แต่นิดหน่อยให้ตรง ว้ายน่ารัก
ไอ้ตัวนี้น่ารักนะ นี่เอ้ย อ่า
เป็นเจ้าหญิงเลย
นี่เป็นแบบบัลเล่ใช่ไหมนี่ดูการ์ดเขา
โอ้ยตั้งให้ด้วยเขาเจ๋งอะโอเคมา
secret เลยครับ secret เลย
สีเขียนนะ
อืม แล้วจังหวะนี้มาครับ
เฮ้ย ที่ไหนอะ
กัด
ฮะ
ตัวไหนอะ เฮ้ย
หน้ากล่องเหรอหรือว่า
ไม่ เออหน้ากล่องปะวะน่าจะหน้ากล่องนะกัดขีกเลยแกะตัวนะ
ใช่ไหมวะ
ตกใจน่าตัวน่าจะตัวหน้ากล่องนะ
โอ้ใช่
โอ้โหทำไมหมวกเขาใหญ่จัง
ทีนี้หมวกเป็นดอกไม้
ได้ไหมเราอ่ะ
ใส่ไม่ได้อะ
อ่ะทัดใส่เลย
อันนี้
มึงขอดูการ์ดหน่อยนะโฟกัส
ไม่เป็น ได้ค่ะได้
โอ้โหตัวหน้ากล่องจริงด้วย ตกใจนึกว่า secret นะครับทุกคนนี่เลย
ว้ายน่ารักอ่ะ
เออน่ารักจริง
โอ้เต็มจอเลย
เออมันเต็มมากเลยนะ คือรู้สึกว่าของมันใหญ่ไงไม่รู้อะหมวกก็ใหญ่อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยสระว่ายน้ำอะอันเนี้ย
คุ้มอ่ะใหญ่แบบคุ้มมาทุกคน
ห่วงยางก็ใหญ่ เออมา ฟิล์มมาดู เฮ้ย โอ้
ฮะ
โอเคฟิล์มเห็นแล้วนะครับทุกคนเป็น secret หรือเปล่า ก็นะ
ฮะอ่ะ โอ้ไม่อ๋อ
ซ้ำเหรอ
ไม่ใช่ มันคือ ตัวนี้
ตอนนี้มันก็อยากได้เหรอ
หมอน
ตัวที่ตัวที่ผมก็อยากได้ทุกคน โอ้ secret ไม่มา
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่ารักเหมือนกัน
secret ไม่มา
มาเดี๋ยวใส่ใส่หมวกอันนี้คืออะไร อุ้ยอันนี้มีน้ำตาคลอด้วย
จริงเหรออ๋อนี่ไงในรูปก็มี
ง่วงนอนจัด
แต่ว่าแบบเวลาเราหาวจะคือน้ำตาไหลปะ พี่ผายดูนะ ไม่มาเลยนะ ไม่หาวไม่จริง
อย่างนิดหน่อย อ่ะประมาณนี้
นี่ถือหมอนด้วยถือหมอน
นี่นะคะทุกคนน่ารักมากเป็ดถือหมอนน้ำตาคลอนะคะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะเรียกได้ว่าเปิดครบทั้ง
ใช่ค่ะทุกคน หกตัว
เออหกตัวเลยนะครับ secret ไม่ออกเลยนะครับทุกคนนะ
แต่วันนี้ไม่ได้ secret แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ
ใช่ รู้สึกว่าตอนนี้พิมรู้สึกจะชอบดอกไม้
ดอกไม้เนี่ยเหรอใช่ไหม
มากกว่าตัวหน้ากล่องอ่ะใช่
นี่ใช่ไหมนี
ใช่แล้วก็ชอบตัวไหน
่ ชอบ
เหมือนเดิมไหมสองตัวเดิม
ชอบทุกตัวค่ะชอบทุกตัว
อืมอืมอืม
อ่ะเดี๋ยวให้อ่ะถือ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 นี่เอ้ยแต่ปรากฏว่าตัวนี้ก็น่ารักนะมาดูเหมือนเจ้าหญิงอะ
มาถือถือ นี่
นี่นะคะทุกคน
นี่น่ารัก เพื่อนๆชอบตัวไหนก็อย่าลืมบอกนะครับผมว่า
ใช่ค่ะทุกคน
ชอบตัวไหนเราเปิดได้คอมเมนต์มาบอกนะครับทุกคน
ใช่ค่ะทุกคนเอาละค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคนและถ้าคลิปหน้านะคะพวกเราจะมาเปิดกล่องสุ่มอะไรกันอีกอย่าลืมติดตามกันมาเยอะนะคะทุกคน
ครับผม
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
คุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน